แม่ฟันลูกเนี่ยขึ้นเร็วขึ้นช้า ลูกผิดปกติไหม ฟันลูกต้องเริ่มขึ้นที่ลูกอายุเท่าไหร่ ฟันลูกขึ้นช้าที่อายุเท่าไหร่ถึงจะต้องกังวลใจ ฟันเด็กจะต้องเริ่มขึ้นที่อายุเท่าไหร่คะในตำราก็จะบอกว่าฟันเด็กนะคะหรือว่าฟันน้ำนมลูกนั้นเริ่มขึ้นที่ลูกอายุ 6 เดือน แต่ก็ไม่เสมอไป ถามว่าเราเจอนะคะน้องเด็กที่แบบฟันขึ้นเร็วมีไหมมีค่ะ บางคนก็คือประมาณปลายเดือนที่ 3 หรือว่าต้นเดือนที่ 4อ้าวฟันเริ่มโผล่พ้นเหงือกขึ้นมาเอาเราจะรู้ได้ยังไงว่าฟันลูกขึ้นแล้วเปิดปากลูกออกเลยค่ะคุณแม่คะจะเห็นนะคะเนาะว่าเป็นตอแข็งๆซีดๆนะคะเนาะแข็งๆโผล่ขึ้นมาแล้วลูกก็จะมีอาการโอ้ยน้ำลายไหลอาบเยิ้มย้อยนะคะร้องไห้งอแงนอนหลับไม่สนิทกินนมน้อยเป็นสิ่งที่สามารถเจอได้ กว่าฟันจะโผล่พ้นเหงือกขึ้นมาเรียบร้อยหมดแล้วใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 อาทิตย์บางคนอาจจะถึง 3 อาทิตย์นะคะเนาะดังนั้นก็คืออันนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าฟันลูกค่ะจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะเนาะและทีนี้ฟันเด็กนะคะก็ไม่ได้เสมอไปอีกว่าจะต้องขึ้นล่าง บางคนก็บนก่อน หรือว่าบางคนก็ล่างก่อนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เมื่อฟันน้ำนมลูกขึ้นแล้วนะคะ ก็จะทยอยขึ้นนะคะ เฉลี่ยเดือนละ1ซี่นะคะเนาะโอเคไหมในเรื่องของการขึ้นของฟันเด็ก ทีนี้อีกคำถามหนึ่งที่คุณแม่ก็เป็นกังวลใจก็คือว่าแล้วแม่นะคะเนาะฟันลูกขึ้นช้าที่อายุเท่าไหร่ถึงจะต้องกังวลใจ ก็จะต้องบอกเลยว่าฟันน้ำนมของเด็กเองนะคะ ขึ้นช้าสุดนะคะที่อายุ 1 ปี 6 เดือน หรือ 18 เดือนนั่นเองค่ะคุณแม่คะถ้าลูกของคุณแม่ 1 ปี 6 เดือนแล้ว ไม่มีฟันน้ำนมสักซี่ขึ้นมาเลยโอ้กังวลใจแบบนี้ควรพาลูกนะคะ ไปตรวจกับคุณหมอฟันเด็กหน่อยเนาะโอเคไหม